คนอื่นกราบทักทายสวัสดีสระเอ้สว่าบายดีพรอแม่พี่น้องษีเบิร์ตจุกสุขุนเป็นฟังฟังไทยฟังลาอยู่ตามเทศทางกะยินดีต้นรับจูสองหน่วยปั๊บเพื่นคือเก่าก็เดิมเนาะเป็นโดยเป็นโดยโดยเป็นยามแรงอะเฮ้ออ้ยม่กระตุกอ้อยมียังอ้ยะตุกเมื่อยก้วยอ๋อตัวคือมาตึงมาตงแท้เนี่ย

เอาเอาอดตู้บดฮะนี่อันนี้อันนี้เนสาอาไปเห็นยังไงนี่โดยมาเตน้าลูกอ่ามือเกนมือกินเนี่ยหมักถั่วหมักถั่วเออาม้าวเต้หู้นะฮะาั่เอาแบบไหนตารย่าใหกนตแล้วก็นอเลือองเลือองเลือกเองเอาหาจ้าขายขายแบบได้ตู้นะฮะ ใาย้เดหรอเออขันช็ใหญ่กัมัดชิปขันน้อยกับอาลูกเอ้ลูกให้เ่าได้ก็เอาอือนึว่าเจ้าของเงินมากขอยก็ให้ทั่วไปแบบว่เฮ้ยกะไปจะลองขายยังไงลูกจีนมัดเอาคือมัดเอามัดเอาบ่มัดเอายิ่งถิได้ลายมัดเอา มาเอาเอ้าระหว่างระหว่างกับาเอาจัับเออจเอ้จับมารุดเจ้าน้าของเบีร์กรดับมนอาจกัับใเนาะานมไ่รเาเมีว่าได้กินในช่างนะเออพอดนี้เรานที่ทัวทั่วไปสร้างามันต่ำ เอ้าบาดนี่คือถามอายะพูดแล้วโยถามลุงกับพูอแล้วหนึงหน้าจานอ่ะฟ้ายังมีมีโคมน้าหมอนอ่ะเลยอ่าตัวขากลิ่นเอโอ้ตู้ถักแม่นอนดี๋ยดีไปตู้นี่นอนเลยลูกเอ้ยมัดนอนหน้าแล้วมือเลยกลามือโอ้เอ้าสายมันคิดแท้หนิคือสั่นแท้เอ้ยเนาะแล้วก็ คือไปเพื่อคำเพื่อหมือนนอนนั้นนอนหน้าตีนอนกระเพราหรอด้ยลูกนอนหน้านอนเพียวนอนเพียวด้วยลูกหลานได้ใช่ไหมลูกหลานกะบข้าวกรอยู่นอนเที่ยงข้าวหรือนอนผู้เดียวไม่ยันผีบ่เออไม่ยานอยากจะก็หายให้ไปจังบ้าหายใช่ไหมคือไม่ใช่หรือคุณนอนมันรับมั้อเถอะที่ว่นอนนอนทั้งรับทั้งฝันเพวาะว่าคุณไปหาให้ได้ด้ตู่นะฮะไม่ยานเพวาะว่าคุณไปหาบ่อไปปั้มบ่อ เอาหมูจะมาไหตะโก้เอานอนหน้าเดียวมาตชายเลยเลยเาเลยเลยบัเงี้ยนอนทั้งดับท th ั้งฟันว้าวไปปั wow, ้มหมดได้เด uh, oh, oh, ้ต uh, ูวเว้ยคิดปะเอ้าเอาเอามะกลูดย่งน okay. ี้มารวบกันมาดูหานี่ลูกฮะเนี่ยคือมาถามลุงหนวดอีกเลยลุงหลวงก็ชื่อแต่ ถามเป็นต um no, oh ู้่าแล้วสีขายให้ใรเขาเอามาบดหักกุ้ยฮะมามามานับรวมกันรดเฮ้ยยามันมารวมบดฮะแม่กรทังเกทางอนี่เจนตะบนนึงพาแล้วมาทัวร์ฮนพอเมาะอื่นดิซื่อไปใส่ตู้เย็นไว้มีบ่ยังคำ มีบอลเนตู้เย็นนะลูกถั่วเลยนะลูกถ่วพ่อพี่แรกเลยต่เย็นอื่นก็หาเนื้อไม่กินอ้าวอืออ้าวแล้วแต่โต๊ะคืออะไรนะเนาะพาได้ย่ะผ่าบ้าเออาอ้าวกะมีแต่ให้ทั้งรายะคิดเงินแบดแต่มบบมะแล้วแบดฮ่าก่อนทำบุญในทงเธอได้เตาโต๊ะใช่ไหมด้วยเออลูกให้เธอได้ก็อ้าวหั่นลูกเยอะอ้าวอืมอยู่ในคืนนี่อยู่ในคืนนี่สิพันเนาะด้อยยูน่าหั่นกะ ชิฟวานเท่าไรอีกนะมันแบบวันนี้มันมันเป็นหมากบางงามแน่แบบนี้เนาะเออบางงามยังอันนั้นถ้าม้วนงามนี่ก็นยังถ้าม้วนนี่เห็นว่ามันคล้อกระไรในก็มันงามเลยลูกเอ้ยนี่ได้เอามัดบ่ลูกหนูนะลูกของลูกซื้อไปกินอแล้วซื้อซื้อกระชื้อให้น้องเพิ่นเอากล้วยนี่เท่าไรเอาบ้านกล้วยก่อนบ่เนี้กล้วยสามชิปกล้วยสามชิปโดยหืม ตำรวจมีเงินอยู่หาสิพันนะนาชิวาปีนบรรุกะบยะปีวาว่าคืออา่จกระเนกรเพลงกระปุเอาเอาเอาบักทัวมาอีกสิพันเาอเอมาอีกสิพันั้นเป็นชาพันบักทัวนี่เป็นชาพันเอออ้าวเอาเจ้ากับมชื่อนี้ันเนาะชื่อบักทัวกับบเอามันบรูก ะเอามันนี่มาหรือว่าเลือกเอาอีกบ้าเลือกเลือกเขาอีกที่พันเออทันแม่ปลาเอาใช่ใช่ท่านวันท่านวันใส่หมักน้ำเต้าเจ้าอันมันคื่อนโบมีน้ำมันก็โบล้ำแท้เฮ้ยนี่ลูกโคบมีตู้นี่เอฮ้ยได้บานพี่น้องมีบาตูนไหมกินเลือดนะเนี่ยน้อนี่ตับตับโยนมวยนะ่าเริ่มเลย่นาะเป็นเรื่องอะไรบานพี่น้องกินเลืนนะเนี่ยบาตูน ใช่ใช่งานอยู่วะเจ้าเบงเบิ้งได้หัวคมแล้วนะอันนี้แห่ยคืนแล้วมาเห้งหงอกเออเนิ้ออันนี้บ่ใช่ใช่เห็นคมใช่ทานตัวนี้บ่ไอ้แล้วสาระบ่อนี่บกมีตู้ทิพย์ได้แกซีคล้อนนะเนื้อเนืยโด้ยเม้สายะพายนื อันอน,นี้นี่ก <c oughs> ้วยลกลวยนี่พเนกล้วยแแมนว่าเมื่ออากฮันุบอันนี้ก็ได้อกอา,ออานี้ก็ได้ะมีเพื่อนกับป้าบไคคนอื่นปลูกธรรมชาติมนได้ยาได้กงปลูรรมชาติปลูกธรมชาติในป่าได้ดุอันนี้แหละที่องากในน้ไปทังนอกึ้อเพ่นะไปปลูกไวกแค่หกแท่หน้าน่ะักเลยกล

แต่คนคือตามน้ําส่ใ่แทบบ่อวะแต่แต่บักทับบ่วเน่ยแทบอีล้วแหละแต่คนคนปัญหาคนผูคนปุ่งเคลื่องเนี่ยที่ดูแม่เนี่ยจำได้ปีโอ้นกสิบเจ็ดจบ กุ้มยูุ้มกินเลยเนี่ยเนาะลำบางกินอย่างเดียวใช้คือไปใช่หนะเออเดี๋ยวมันมาใหม่ยี่ตุโอหกหกจุดเจ็ดสอบมีที่ว่าเขาปั่นจะเนาะที่ว่าาโอเคสอบแบบรุ่นนิดปากนิดจะที่ว่าโอเคเลยกุ่มอยู่กลุ่มกินเนี่ยกลุ่มปีกลุ่มปีต่อปีเนาะแต่ว่าขายน้ำนี่กั ต่เน่ยตกเรื่องขายก็คือว่านี่เป็นทรายสอบกับบวดบุพเพอนี่เราตู่เนอหาสิบพันเ้อโดยทั้งก้วยทั้งหมัดทัวเรียกว่าทัวกับรอบก้อนเนี่ยคอยกัเมาแล้วก็พ่งนักโดยโดยีเดอาอากยังโยเฮือนฮะเอาำนี่แล้วก่อน ชุกจำชุกเวซี่บรตุได้ควานีก็ได้ก็อ like ันม yep ันแบบยังแบบกำลังเพิ่มเพิ่มกับมีป่ะเจ้ามีจ้าปรจชังแล้ยันมันชุกมาแล้วเออบว์แม่ยังยันว่าแต่ว่ามันยังเพิ่มเพิ่มหางไวยหายมวยเงินบาทชุกเงินเออไหวเงินเงินกด้แเนาะไว้ไว้ก่อนเดี๋ยวมือเขาชิมมื่อเดี๋ยวเขาชิบไปเบิ่งน้ำโดนมือชิมมือเห็นลูกจ้ามือชิมมื่อแหละบ่พ่อเล้บ่พ่อเล้เลยแต่หน้าบระตเมื่อหันไปข้าว เนออหลักกาอยู่ทางเหรอบอกเราค้งนด้ประตูนี <the <the ่เยเราถ่าเจ้าอดีนะคำ่นะเป็นยังพ่อื่อเชื่อช่วยเออชื่อชัยเมตูได้นั่นแหละจังหวะถาพ่อจีถาพ่อถาพ่อนะถออกไปต่เศร้าลืมเโคมจอดนะยัง้มเอ็ดอันนเจ้ากตะกุแต่เรากุตตย่เอ็ดแยาอันนี้ไปใช้แยาเอ็ดบ้าขอบใจได้ลุกเด้อมาได้โอ้ยดีเมตูเ้อ ใจกันเนาะปูนุกท่แรกสังขารคนท้าพี่้องเอ๊ะขาได้นังเพื่นชิลุกได้เนาะกันลุงเนยแม่โอ้เขาได้นั่งคับเพืนลูกนี่นวดเอากันนึก่านเลี้ยลกไปเเนาะออยังแหงเอวะใเออาไปกเอาไปไปไกินกันบัดนี่หวานไ้มพี่นงไปใหเยียงชัหน่อยนี่ เทว่าห่อกระต้มให้กันกินนะบ้าวนกันบ้านกันห่อบนบ่อแม่จงเป็นทีดีเอ้าให้โตษตูนเอ้าคือหัวเป็นยังก้นแผ่นเฉยเออโอ้โหบาทเดียวจะคุ้มเลยคือที่บอกให้ปูเพิ่นอยากได้ลูกแผ่นนั่นแม่เจ็บทีเดียวได้ทีเดียวสองคนนึงได้อือ พกมาทั้งนี้วัดพี่น้องทังทางเนโ่ยสดีดังยโดยสบายดีแล้วพุ่นมาต่อพี่เนาะบานนี้น้องเอ้กบแล้วแขกไปเลยเนาะแบบว่าแล้วพ้อมกันไปเลยกว่าสิกบแล้วก็มาแขกต่อไปกี่หลายรอบนโดยโดยมึงมงเป็นอมยติดหนาเจ๊าเนาะม่งดูบ่ โอ้ยน้องทันอยู่ทันอยูกระตุกายซูกอยู่เกอบแลอจะปรับนอเนรอขับงำงอนนี่แท้ล้คฮะขับงำงอนนี่รีบร้อย พักปุ๊บเพักลุงกันควยแฝดพักลุงกันใช่นห่พักลุงาากันเลย แนนี่จักแเป็นอั่ทั้งวนทั้วนนี่เสาาสาม่าสาแเนบ่ะแถมบ่โอแคือนับไม่นั้นแจักแเนคือในเป็นอ่ะอือสั่งจะสั่งเา่สั่เียนในรายการเาแถมบ่นะแถมลายมันะจังตา้นี่ไดลยเป็นมให้ใจเย่ยร้อเยเรียบร้อยเออ โอ้ยเราเห็นไหมเราบ่งงามเราแถมไหมหอรอเนี่ยเราเห็นไหมเราบอเนี่ยเนี่ยก็เป็นไม่สั่นเนี่ย<อ>เป็นไม่เราดีเป็นขาไก่เนาะ,<อ>ะ,ะเป็นไม่เราเป็นผาไก่ว่ะีม<อ>ือนไห จอดระเบ่อสิจอด้ไปตู้รเแล้ววะอย่างอยากม้วงานรเบ่อฮะอยางมวงานบ่ม้วนอน่ล้วลอย้นอเรบ่เดี๋ยวเราบทานี่ต่อประาทีบเ้ มาเบิงนังเอกโอ้นั่งเอกจะชุดนั่นี่นะชุดหมอลำหมอนไปเท่น่ะไไก่ข้าวสวนข้าวไก่ต้มต้มต้มไก่ใต่นาีต้มเนืบังต้มแปลกจนเมื่อไก่ตหนามนี่หมดเลยครับาไก่ใต้นา ไก่ไต่น้าเคยเคยกินหรือเ่าไก่ไต่น้าบ่เคยเออเมื่อครับมือมือมือได้ดุดหน้าคือให้ลูกกินตุ้งสีขาวตุ้สีขาวโอ้มาดุดกันไหมพันสิมาดุดอ้าวมาได้ดุดเนี่ยเอ๋อกระถาลุงเฮอมากคนนี้มือได้ดุดนะตีตอนนุ่งหนวดดุดคือว่าบุคคาต้มบัดลุงเฮอมากว่าจิข่าโอ้ยลำเอียงเลยบานนี่ตายตายอือ กินพอมกันกับลุงเหนแล้วแลาวีหเส์ฝีหบส์มันบริข่าวได้ใช่ไอ้าวลุงถีไปทางไหนเอาถืว่าหงส์มามาบมดทันนาะมาบมทันกับหมต้มมาบมทันบมดต้ม้อยบ่ะลอยออแต่ว่าเขาเหาเมื่อบ้านเ่ยเงากลับมาเลยต้มพัดกับต้มกล้ป้ากินกินป้าข้านี้เขาบรเขามาหลดบัตเออนะสาบันเลยสาบันป่ะเออโอเคตามนี้ anh à, à. chị mà luôn cái tên chân ba, sao bạn, bảo nhúc nhơ níu, sao luôn, là nè, sắn ya nè, sắn ya kia sao vậy? สาบานเลยนี่สาบาันยกสองนี่เป็นดิโฟตอะเ <c> ป <oughs> ็นยังตามทัวไม่ตายัางกตคือตัแขวได้ฮ<า> <c oughs> ะ <c oughs> คืออย่างนะตามโมเซฟกตามโมเส๊ตาจาเป็นไรเออตามโเมิี่โเซฟเลย สมมือฮะเอออพ่อโอ้ห่่่นดนวดจิเผ็ดน่ังหน่อยแต่ว่าเพื่อปากเพื่อท้องหลายคนพี่คุณเ่ได้กลุลายคนกินเผ็ดพันลปากกินฮะอพันแล้วคอปกไกินมปกินอ้ ช้างเหล็กแนวอ้าวพันแล้วคือปอบอะไรกิเล็กโอ้หมาถึงเล,เล็กลาวนี่บอบอไม่ได้กินตีเป็นเลขวะเฉยเกือะเยเจ้า,ออจาก่อนอ่อนเจ้าก่อนจันทรนอเจ้าต้องกราบจำไหมแต่ละเมื่อนะแต่ละคืนแต่ละคืนก่อนจัน,นอ,อนต้องกราบมอน,กกอนเออนอนเือนเป็นทางเกิอลุงอ่ะวานนี้เวลาสินอนกแต่าบมอนได้ทุกคืนทุกคืนเฮ็ดตลอด กับสามเทือกเป็นตายหมดเลยตายันงนอนคนทั้นก็นอนพร้อมกันคือออกกันอนกันอกแล้วเปิดประตูแมนมันนอนเรียบคือ,นอนไม่ไกินกึ้อเออไปปอบกินกึดด้ท <laughs> <laughs> ีันนี้ควันจิ้ตโตอ้อนนะมีทางเดียวคือก่อนชินอนอ่ะตัวต้องกับหมอนสามเทือ คอมชิดอนน่ะอือเอ้วเฮดฮู้แล้วก็เฮดเด้อร์แบบเนี่ยจิตอนอนดีใส่กางเกงกูจิตอ่อนเนี่ยตัวนึกว่าผู้นี้เดินอันคนยิ้มใช่แล้วตัวจิตอ่อนอีกแล้วผู้นี่เดินค้นยิ้มใช่เดินแห้งดีเนาะเดิเนาะบอลลูนคือเลยแเน่คือดีบ่มันคือ ต่อย้าข่าวมาเนี่ยก็เนี่อแหะวะตอถ้าข่ามาเนาะไอ้คือเสียงนกพูอันนีคือเสียงนกพูอ่่ัดตัวขึ้นลายตัวขึ้นลายจิตร่างกายจิตบุญยุบุญยุนร่างกายตัวเล็กกลายเป็นว่าเห็นยังกระดอนไปบัดกจอดรถนั่งคุยชิคกเล่าไปสถิตเลย แพสิไปน้ำหายูกันเนาะมียังก้าอย่างนะตมากล่างกล่างไว้อาตูไทยไม่เห็นยังดูตูไทยล้างอ้ชายตหมกทั้วไอ้ดไอ้ดงคือเอตูไทยตําหมกทั้วแต่ตูไทยจะตัลาวแหละอใชตหทั่วป่ะใ่้บเคยเถอะพักอันนั้นในพักกะเพราเฮ้พักกะเพรา ใบตูแบบไหนใบแมงลักเห็้บ่ใบแมงลักเห็้บอใบงใบตูอยู่ไฮคือเลอใบแมงลักแมงลักกับพักตูเนี่ยอันเดียวกันถ้าว่าพักตูไทยบ้านเท่าน่ะเป็นใบกะเพราเห็้อเหี้อนะ ทำใบเอาลรว่เห็ดจังโอ้โหฮักเก่าก็ได้ผ้าปาดก็ได้เรีอกแต่ความทารับของทเจ้าบางคนก็จะว่าผ้าปาดเอาไปแช่เออมันมันอยากจืดเนาะเคลียมโมเมเลียมนองหนองโมเลนโมเลนโมเมบ้านมันะแดกปะแดงแดงปะแดงปะแะแดงเด๋ยมาเบิร์ยังสาคนดีดังตับๆยืน เราขดบรถดปเย็นเอากอน่อันหรือว่าจังไดบีว่าพื้นไ่ได้เอาสีเมืองเครื่องสีเทียก้นละแถวออกกุนละอยู่ดีมันยังินอยู่จะได้ออกจับจ่ายงานก่อนบุบไม่เหนดคือหูแล้วจีฮะข้าจะเอมา เออบ่เขาบ่อเขาบ่อาดอกที่บอกคือทางเมืองอันว่าอันอันว่าอันตัวอันนั้นนั่นได้ใช่ตัวอันอันเงินนักน่องเพิ่นนั่นเพิ่นให้เจ้าเมือนั่นไล้เอาอันใช่ตามที่บอกด้วยบ่อตามที่เจ้าบอกด้วยบ่อให้ักบอกเลยเนาะแสนตัวไหนน่องภายในเจ้ามือนเช่นหาชิพันเช่นหาชิพัน่ ช okay, uh uh. uh huh> ั้นเดี๋ยวชั้นแจกมึงให้เด้อชั้นหาสินค้าอัคือาอยู่นี่โน่นเนาะางงามวลปันวันวานแล้วกรับเม็ดเ้ยมนในดีท่านก็ิตจตได้อท่านก็จิติตเลอจิตเน่ช้เอยู่บ่ชั้นเจอ

ชงรับแสงมัญญานี่กะหมดเลยได้ตองปะเออว่าได้ตองเ็ดอจูกับพี่เลิกทำนเนาะแมนปะผมแมนได้นะ4ีสาวกันแท่น,น่ะสวยงามาม ทำหนาที <Ooh> ่หาเนาะแ้วงดีครับคับอ้ยโมเมนต์จ้ะโอ้ยกะมกำลังดีใจเห็นเสามาไี่้อมเลยแล้่ได้เดินกายไปไปไป สั่งมาสังปุ๊บมาปับสั่งปับปบมาปุ๊บป yes. ุ๊บเยเหรอเนะมีเวลาให้นะเน่จะกุ๊บเดี๋ยวตรงนี้ก็จะ้องอยู่กั่ตอปุ๊บทิาทเนี่ยหาทางองมันก่อน่ะ เสียงตู้เสียงพลงดังมวนทุมวนตืดชื่นเท่านี้เนาะคือจิเนี่ยมาคามออืออือว้าทปั่นละเอียดตันนีัดละเอียดว่านั้นบ่นอกูเคยตามกูเคยตามทั่วอือน่นะไรกันเคยทมังลย ตั้ก็าเช็คเคคือว่าจะมาเคยเคยมาเช็คเคยครับตับหัวเเนาะอ่ะทางหน่วดที่ขอจบคลิปคลิปเด้อพี่น้องเลยทางน้องคนลำไรทางพวกนี้พี่น้องชี้เลยแบบเนาะโดยโดยทั้งฝีทั้งสร้างคนกับครบใหม่ครบเต่อพี่น้องแล้วขับมื่อตื่นตายังบ่ทันเลิกสงสัยมันอยู่ใกล้หมองนั่นแหละพี่น้องเอ้ไม่ว่าอากาศกระห่อนเน่คือฉัได้อาบน้ำพีดอกแข้งแรงกันกำลันาวนาวเนี่ยสักแห่งนี้เลยเนาะ

พี่พวอน้องพี่น้องเดี๋ยวพบเจอในคลิปหน้าพี่แม่ก็ะกูทุกคนสักคลิปนี้สวัสดี